ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับเข้าสู่ช่อง Easyman อีกครั้งหนึงนะครับผมแล้ววันนี้ครับเราก็เข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ครับแล้วเนี่ยผมจะพาทุกคนครับมารีวิว พุริพริซันเนอร์เฮ้ยโอ้ย พุริพริซันเนอร์นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เติม pass เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ได้สุ่มนะครับแล้วก็ปั้นเจ้าตัวพุริพริซันเนอร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะฮะโอ้โห บอกเลยว่าเดือดเดือดแน่นอนนะครับแต่ก่อนเริ่มกันครับอย่าลืมฝากกดไลค์แล้วกด subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กับด้วยนะครับ และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม One Punch Man ราคาถูกครับนี่แหละครับผม Wisdom Top Up นะครับผมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยครับต้อง Wisdom Top Up นะครับบอกเลยว่าถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม One Punch Man ถูกๆไวๆแบบนี้นะครับผมอย่าลืมนะ Wisdom Top Up นะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะมารีวิวเจ้า พุริพริซันเนอร์กันนะครับมาฮะ พุริพริซันเนอร์ของผมเนี่ยก็มีพลังอยู่ที่สี่ล้านนะครับแล้วก็ตัวของอาวุธเฉพาะเนี่ยเราก็ดันมาเวลสามนั่นเองนะครับซึ่งเราก็เอากำไลสีเหลืองแลกมานะครับในการที่เราจะมีไอเทมเฉพาะนักโทษนะฮะที่เราจะจุ๊บจุ๊บไล่จุ๊บจุ๊บอย่างเงี้ยไล่จุ๊บจุ๊บแล้วก็แบบ ให้อีกฝั่งหนึ่งมันเป็นพวกเราอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งพลังสี่ล้านเนี่ยเราได้โยกของซูริวเนี่ยมาเป็นสาย damage หมดเลยนะครับซึ่งพลังโจมตีทั้งหมดเนี่ย หนึ่งล้านหนึ่งแสนนะท่านผู้ชมโอ้โหเด็ดดวงหนึ่งล้านหนึ่งแสนนะสำหรับพลังโจมตีครับใส่เป็นเซตตัวของพลังไฟนั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นสี่ดาวม่วงหมดทุกสี่ชิ้นเลยนะครับมาในส่วนการ์ด buff ครับเป็นการ์ด buff แดงนะฮะมาตรงนี้โอ้โหจัดเต็มเน้นๆเลยนะครับก็เป็นโจมตีโจมตีเน้นๆเลยนะครับมาดูกันว่าเจ้าพุริพริซันเนอร์เนี่ยมันจะเดือดขนาดไหนนะครับเวลาที่มาอยู่ทีมของเรานะครับโอเคประมาณนี้นะเจ้าพุริพริซันเนอร์อาวุธเฉพาะสามดาวนะฮะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับไปดูในรอบนี่ดีกว่า ศึกดวลนะครับศึกดวลฮีโร่เนี่ยประจำสัปดาห์ผมก็ได้แชมป์มาเหมือนกันนะครับซึ่งตรงนี้เราเราก็เอาพุริพริซันเนอร์ลงทีมเหมือนกันนะครับแต่ผมจะพาไปดูแมตช์ครับที่เล่นกับโปรแกรมนะฮะโอ้โหนี่เล่นกับโปรแกรมนะเราใส่พุริพริซันเนอร์มาครับเพราะเราอยากลอง test ดูนะว่าเวลามันเดือดเนี่ยมันเดือดยังไงครับอ่ะแล้วก็ Angel Crush โอ้โหหนึ่งที Angel หนึ่งรอบอ่ะไล่ตอกแตกตอกแตกมา อ่ะจังหวะนี้ Atomic Chrism ครับปาดหน้ามาโอ้โห แล้วก็ไล่ Angel Rush ปุ๊บมาโอ้โหตรงนี้ครับเกือบสิบล้าน damage นะครับสำหรับ target เดี่ยวนะฮะท่านผู้ชมครับมาตรงนี้นี่ครับก็เวลาเราใช้ตัวอาวุธของอาวุธเฉพาะเนี่ยมันก็จะโชว์แบบเมื่อกี้แหละครับมันแบบเบิ่มเบิ่มไม่เห็นให้ชัดเจนเลยนะฮะก็จะเป็นแบบหัวใจหัวใจปึ้งปึ้งปึ้งอะไรเงี้ยโอ้โหท่านผู้ชมอ่ะแล้วก็ Atomic Chrism ปาดมาโอ้โห ดอกนี้นะครับนี่ฮะเราก็ไล่ไปแล้วนะครับตรงนี้เจนอสครับไล่ไปแล้วโอ้โหไล่มาแล้วแล้วก็หาจังหวะอยู่อ่ะเดี๋ยวดูกันว่ามันจะยิงกระสวยอวกาศใส่ทีมศัตรูหรือเปล่าครับคือแต่ก่อนเนี่ยผมเจอตัวอ่าพุริพริซันเนอร์เนี่ยบ่อยมากแล้วมาแล้วมาแล้วล่อลวงล่อลวง หกแสนห้านะท่านผู้ชมโอ้โหนี่ฮะก็จะเป็นความสามารถรวมๆของเจ้าพุริพิซเนอร์นะครับซึ่งเราก็โอ้โหทีมโคตรจะหนาเลยนะครับใส่มาแบบนี้อ่ะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าพุริพิซเนอร์นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูในการเล่น arena แบบปกตินะครับว่า เวลาเล่น arena แบบปกติเนี่ยนะครับมันจะเป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้าพุริพิซเนอร์ตัวนี้มา พาไปดู arena ปกติก่อนป้าโอเคเดี๋ยวผมขอเจอ เจอนี่เลยไหมล่ะโอ้โหนี่มันจะเดือดไปปะวะน่าจะเดือดไปหน่อยนะเพราะว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะเดือดนะไอ้ตัวนี้อ่ะเจอฟูฟูโซเต้ก่อนก็แล้วนะเจอฟูโซเต้ก่อนอ่ะเดี๋ยวผมขอเจอฟูโซเต้ก่อนนะครับมาตรงนี้ ไปนะครับ อ่าชนะลานประลองซะด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเราชนะยังไงนะครับสำหรับเจ้าพุริพิซเนอร์ตัวนี้อ่ะ ตัวของซุยริวเราไม่ใส่มานะครับเราใส่แค่พุริพิซเนอร์เพื่อที่จะจุ๊บๆอีกฝั่งหนึ่งนะขโมยมาแล้วก็มีตัว damage อีกหนึ่งตัวที่เป็น sup ก็คือตัวของอะตอมิกนะโอเคตอนนี้สามสิบห้าล้าน damage ครับเดี๋ยวดู damage ของพุริพิซเนอร์กันนะครับว่า damage เท่าไหร่มาครับไล่ ulti แล้วมาแล้วเตะหน้าจากฝั่งเกลวินเตะหน้าหนึ่งทีอืมเตะหน้าแล้วแยบแล้วเอ้า อีกฝั่งหนึ่งนิ่มเกินนะครับแล้วมาแล้วครับ Angel Crush ครับจุ๊บจุ๊บใส่คิงปึ้งมาโอ้โหหกล้านครับแล้วตัวของเมลสกัดด้านหน้าเนี่ยติด stun เลยนะครับท่านผู้ชมครับดอกนี้โอเคตอนนี้เป็น stun คู่ไปแล้วนะครับจังหวะนี้โอ้โหไล่ ulti จากทางฝั่งคิงนะของเรานะฮะแล้วก็ combo กับเจ้าอะตอมิกโอ้โหสิบสองล้าน damage อะตอมิกดอกนี้สิบสองล้านครับ จังหวะนี้ขอแบบเน้นๆขอแบบเบิ่มๆแล้วก็ Angel Rush มาตรงนี้โอ้โหใส่เกลวินหนึ่งดอกนะท่านผู้ชม จังหวะนี้อ่ะ ดอกนี้ไงต่ออ่ะยังไงต่อฟืบมาปึ๊บมาอือหือดูครับตรงนี้ โอ้โหเน้นๆกันไปเลยนะครับจังหวะนี้ อ่ะ มาครับตรงนี้ แล้วก็ Angel Rush ปึ๊บมา โอ้โห Angel Rush หนึ่งที แล้วก็ เตะหน้าเกลวิน โอ้โหโอเคจังหวะนี้ แล้วก็ Angel Rush ครับ มาปึ้มมาโอ้โหเอาแบบรัวๆแบบเน้นๆนะ แบบนี้แบบรัวๆแบบเน้นๆติด stun กันรัวๆเลยนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ คือความโหดของมันเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการที่มีติด stun ครับแล้วก็ damage เนี่ยก็มี damage เดี่ยวนะฮะที่พอแบบจะขโมยอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับขโมยตัวแบบล่อลวงมาตีแบบตีแบบทางฝั่งเพื่อนตัวเองนะครับโอ้โหแล้วดูฮะไล่ ulti รัวๆโอ้โหโคตรจะขี้โกง <laughs> โอเค ไล่จุ๊บๆมาจะโล่มันจะหายหมดแล้วเนี่ยอือหือตอนนี้เมลสกัดแกรับจบจริงๆนะครับโอ้โหแกรับ stun รับตีนอยู่ด้านหน้านะแบบรัวๆแบบเน้นๆอ่าตอมิกคิซึม อ่าคอมิกคิซึมปาดอือหือจังหวะนี้สิบสามล้าน แยบ อ่าแยบมาตรงนี้เอาตัวคืนมาแล้วนะครับเมื่อกี้คิงเนี่ยเราขโมยตัวคิงไปนะครับทำให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะก็ยังใช้ skill ไม่ได้นะครับโอ้โหแล้วตรงนี้ครับไล่ ulti มาโอ้โหนี่ฮะขโมยคิงไปเลยนะครับก็คล้ายๆกับฟินิกแมนนะแต่ว่ามันอัปเกรดตรงที่แบบสามารถให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยทำ damage ใส่พวกตัวเองได้นะครับซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเราขโมยคิงมานะครับคิงมันก็จะไม่ได้มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้มี skill แบบ ทำ damage อีกฝั่งหนึ่งนะฮะมันก็เลยแบบ มือตัวมันแค่ไปแบบบินไปเฉยๆนะประมาณนี้อ่ะจังหวะนี้แล้วก็แยบเตะหน้ามา stun ปึ๊กมาโอ้โห อ่ะตรงนี้ซูยิวเราไม่ได้ใส่มานะครับโอ้โหพุริพิซเนอร์นี่แกโซโล่จัดจัด เลือดตรงนี้ก็มีอยู่สิบเจ็ดหลอดนะครับโอ้โหแล้วมึงจะจุ๊บอะไรตัวเดิมๆวะมึงจุ๊บเมลสกาดมึงจุ๊บแถวหลังล่ะเพื่อน <laughs> มึงไม่จุ๊บแถวหลังแล้วมึงจุ๊บแต่เมลสกาดไอ้บ้าเอ้ย นะจังหวะนี้ อ่ะไล่ ulti จากทางฝั่งเด็กดอกแล้วก็ปาดจากอะตอมิกปาดมาโอ้โห ปาดแบบเน้นๆปาดแบบแน่นๆมาแล้วแองเจิลครัช แองเจิลครัชโอ้โหแม่งจุ๊บตัวเดิมจุ๊บตัวเดิมเน้นๆ <laughs> จุ๊บแต่ตัวเดิมๆจุ๊บเมลสกาดไอ้เหี้ยเขาเรียกว่าอะไรอะโดนใจวัยรุ่นหรือไงวะ โอ้โหเมลสกาดรัวๆเลย นะจังหวะนี้บูริพิซเนอร์พลังสี่ล้านนะครับ โอเคแล้วก็มาแล้วจุ๊บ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 อะตอมิกโอ้โหแม่งหลบแบบดิจิตอลด้วยสี่ล้านแปดนะฮะดอกนี้ สี่ล้านแปดแสน damage ครับแล้วอะตอมิกกับฟันครับ ฟันมาตรงนี้สิบเอ็ดล้านครับ โอ้จังหวะนี้ครับเมลสกาดแกรับ damage เน้นๆแบบแน่นๆโอ้โหแล้วก็เหลือเลือดกับผีกเดียวนะฮะอีกฝั่งหนึ่ง ฟูโซเต้นะครับจังหวะนี้ฟูโซเต้โอ้โหดู phase สามเข้ามาแล้วนะครับพุริพิซเนอร์ตาเหลือกเลยโอ้โหหิวหิวหิวฟิวพุริพิซเนอร์บอกหิวเข้าโอ้โหตาเหลือก หมาแล้วเตะหน้าแม่ง ปื้มมาโอ้โหอีกฝั่งหนึ่งโดนซีซีรัวๆเลยนะครับคือตัวมันโหดเพราะมันซีซีคู่กับเกลวินเนี่ย stun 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 โอ้โหไม่ได้เล่นนะ เทพเจ้าพ่อเทพเจ้าซีซีแล้วก็ปื้มมาจุ๊บจุ๊บหนึ่งทีโอ้โหติด stun ไปแล้วครับโอ้โหอะตอมิกโดนติด stun แต่ว่ามีโล่ กัน damage อยู่นะครับจังหวะนี้ไล่ ulti มาแบบรัวๆแบบเน้นๆ อ่ะแล้วก็ฟัน ฟัน ฟันหน้ามาหนึ่งรอบ โอ้โหแล้วคิงเอนจินตอกแตกตอกแตกมา phase สามแล้วมาแล้วอะตอมิก <laughs> อะตอมิกไปแล้วไปแล้วแม่จ๋าอะตอมิกบอกมาแล้วล่อลวงอะตอมิกล่อลวงโอ้โห ไล่อะตอมิกคริซึมแล้วก็ไล่ ulti มาแล้วแล้วล่อลวงสองรอบด้วยประเด็นนะ <laughs> โอ้โหแต่อีกฝั่งหนึ่งเมลสกามันไม่โดน damage ไงนะครับมันก็เป็นไปตามนั้นแหละ แล้วก็จุ๊บจุ๊บมาหนึ่งทีโอ้โห ทำอะไรไม่ได้แล้วกดข้ามมาก่อนแม่ค่อนข้างที่จะปวดเลยนะครับตรงนี้บูริพิซันเนอร์นะครับโอ้โหยืมแรงคนอื่นมานะครับ โอเคครับต่อมาเดี๋ยวเจอกับโปรแกรมนะฮะอ่ะเดี๋ยวขอเจอกับน้องโปรแกรมหน่อย อ่ามาลองเจอน้องโปรแกรมหน่อยนะครับว่า เวลาใส่พุริพริซันเนอร์มาเนี่ยนะครับมันจะเดือดดาลขนาดไหนนะครับ จังหวะนี้เจอโปรแกรมนะฮะ phase นี้อ่ามา พุริพริซันเนอร์อะไรหลายคนถามว่าเปิดดีไหมก็เอาแล้วแต่ครับจะอยากเล่นอะไรขำๆก็เปิดแต่ว่าอนาคตสล็อตมันไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะครับสล็อตมันเต็มแล้วนะฮะจริงเพื่อนไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับอันนี้ผมเปิดมารีวิวให้ดูนะแล้วมีประเด็นคืออาวุธเฉพาะ สามดาวนี่ไงกูโคตรเปลืองเลย <laughs> เปลืองจัดอ่าโอเคจังหวะนี้ มาครับ King Engine ตอกแตกตอกแตกเอ้ยมึงจุ๊บถูกคนหน่อยดิเอ้ยจุ๊บซุยริว <laughs> จุ๊บจุ๊บใส่ซุยริวติด stun ไปเลยนะครับจังหวะนี้ อะตอมิกก็ stun ครับแถวหลังซุยริวก็โดน stun นะครับผมจังหวะนี้นี่แหละฮะความโหดของเจ้าพุริพริซันเนอร์นะครับ stun รัวๆ stun แบบดิจิตอล stun แบบเน้นๆนะครับโอ้โหแก stun แล้ว stun อีกนะ โอเคจังหวะนี้ King Engine ครับตอกแตกตอกแตกมา phase นี้แล้วก็ดูครับซุยริวโดนไล่ซุยริวโดนขโมยโดนขโมยความรักซุยริวโดนขโมยความรักซุยริวกระทืบใส่หน้าซุยริวกระทืบใส่หน้า <laughs> สิบสามล้านครับโอ้ซุยริวโดนกระทืบใส่หน้านะครับโอ้โหกระทืบหน้าตัวเองกระทืบหน้าทีมตัวเองนะครับจังหวะนี้ก็จุ๊บจุ๊บไล่มาโอ้โหติด stun รัวๆนะครับโอ้โหไม่ต้องเล่นนะมีเกลวินตัวเดียวที่ไม่ติด stun ครับแต่ว่าก็นอนเทงเต้งแตกไปแล้วนะครับจังหวะนี้ ขโมยซุยริวมาแล้วทำอะไรไม่ได้เลยครับโอ้โหดูว่าความเกรียนของพุริพริซันเนอร์โอ้โห damage อาจจะไม่ต้องเน้นมากนะครับเน้น ซี ซี เป็นหลักครับขโมยดาวขโมยคนอื่นมาขโมยความโหดตัวอื่นมาตีพวกตัวเองมีติด stun ด้วยครับหลังจากที่จุ๊บทีติด stun อีกโอ้โหดูฮะความเกรียนของพุริพริซันเนอร์ครับแล้วก็ฟาดอะตอมิกโอ้โหสามสิบแปดล้านครับจังหวะนี้ตีอยู่ฝั่งเดียวนะครับโอ้โหแล้วตรงนี้ซุยริวเขาไล่ ulti มาเจ็ดล้านห้าแสน damage แล้วก็ปาดหน้าเค้กมาจังหวะนี้สิบหกล้านครับ แหมแต่ถามว่าโหดไหมก็ คืออนาคตสล็อตมันไม่มีจะใส่แล้วอ่ะเพื่อนๆนะเพราะว่าเดี๋ยวสล็อตมันจะเต็มแล้วมันจะมีพวก Hellfire Flame มามีพวกแบบเจนอสมาอะไรแบบเนี้ยนะครับมันก็น่าจะไม่ค่อยได้เล่นแหละนะครับในอนาคต อ่ามา จังหวะนี้ปาดหน้ามาหนึ่งทีโอ้โห นี่ครับทำอะไรไม่ได้เลยนะครับติด stun กันรัวๆนะฮะทางฝั่งซุยริวก็ติด stun ครับแล้วเรามีพุริพริซันเนอร์อีกแล้วนะครับ combo เกลวินเกลวินติด stun พุริพริซันเนอร์ติด stun โอ้โห stun แบบรัวๆเน้นๆเลยนะครับภาพมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับโอ้โหดูฮะแล้วมันจับจุ๊บจุ๊บมาโอ้โหโลขึ้นไปแล้ว ไม่ได้เล่นเลยอ่ะอีกฝั่งหนึ่งคือไม่ได้เล่นเลยครับยากมากเลยฮะ ไม่ได้เล่นครับโดนโถมอยู่ฝั่งเดียวติด stun รัวๆเลยครับโอ้โหถ้าเกลวินยืนไม่นานเนี่ยสวนไม่ได้เลยนะครับถ้าอีกฝั่งหนึ่งสมมติว่าถ้าอีกฝั่งหนึ่งไม่มีเกลวินแล้วเกลวินแบบโดนโถม damage ตอนช่วงต้นเกมเนี่ยตายไปก่อนนะครับหมายความว่าจะไม่มีตัวอะไรที่สามารถสวนได้เลยนะครับเพราะว่าไอ้ตัวที่สวนได้นี่ก็นะฮะโดนติด stun กันไปหมดแล้วนะครับมีแค่เกลวินตัวเดียวนะครับโอ้โหแล้วดูเลือดของทีมเราครับแทบจะเป็นอมตะเลยครับโอ้โหเลือดแบบมิดหลอดยี่สิบหลอดขาวแล้วก็มีอีกสิบหลอดม่วงอ่ะโอ้โหคือมันไม่ได้เล่นแล้วก็จุ๊บจุ๊บทะลุเกาะ เรียบร้อยครับโอ้จังหวะนี้ครับโอ้โหเดือดจริงๆครับสำหรับเจ้าพุริพริซันเนอร์ โอเคครับและนี่ครับคือการรีวิวเจ้าพุริพริซันเนอร์ของเรานะครับก็พลังเป็นสี่ล้านนะครับตรงนี้ก็ถามว่ามันโหดไหมมันก็โหดแหละแต่ว่ามันต้องมีอาวุธเฉพาะไงถ้ามีอาวุธเฉพาะเนี่ยมันจะดีนะครับแต่ถ้าไม่มีอาวุธเฉพาะมันก็น่าจะแบบไม่ได้เก่งมากนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับใครที่อยากเล่นก็อ่ะเปิดก็เปิดก็ได้นะครับแต่ว่าผมแนะนำว่าอนาคตเดี๋ยวมันจะมีที่พวกเจนอสมาพวกเฮลไฟเฟมเฟย่าอะไรเงี้ยมานะครับมันก็น่าจะไม่มีสล็อตลงอยู่แล้วนะครับถ้าใครที่อยากประหยัดไม่ได้ปะอยากเปิดก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับบอกเลยว่าก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับโอเคครับก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวนะครับตัวของ พุริพริซันเนอร์ของเรานะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ